สวัสดีครับ การเปลี่ยนชื่อนะครับใน Facebook นะครับ การเปลี่ยนชื่อใน Facebook นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องล็อกอินเข้าไปใน Facebook ก่อนนะครับ หลังจากเข้าไปใน Facebook แล้วนะครับ ตรงด้านขวามือสุดนะครับ จะมีปุ่ม drop down นะครับ หรือปุ่มลูกศรชี้ลงนะครับให้คลิกครับ จากนั้นคลิกมาที่การตั้งค่าครับ หลังจากคลิกการตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็ทำการแก้ไขชื่อได้เลยครับ ผมจะแก้ไขชื่อ ชื่อตรงนี้ก่อนนะครับ ชื่อนะครับ ตรงนี้ชื่อเฉยๆนะครับ เป็นชื่อจริงนะครับ มีนามสกุลสามารถเว้นวรรคนะครับ คลิกแก้ไขครับ หลังจากคลิกแก้ไขแล้วตรงนี้เราก็เปลี่ยนมาเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ สามารถเว้นวรรคได้นะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ หรือจะชื่ออะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ในตอนนี้เนื่องจากคุณเพิ่งจะเปลี่ยนชื่อ ไปในช่วง 60 วันนะครับ ที่ผ่านมา หมายความว่าต้องได้ 60 วันจึงจะสามารถเปลี่ยนชื่อและนามสกุลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นอันนี้ผมได้เปลี่ยนไปแล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ ชื่อผู้ใช้ครับ นี่ชื่อผู้ใช้ครับผมจะทำการเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ของผมนะครับ ผมไม่ชอบชื่อเดิมนะครับ ชื่อผู้ใช้นี่สังเกตดูนะครับ จะ ชื่อผู้ใช้นะครับ ชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะครับ สังเกตดูมันจะต่อกับเว็บไซต์ของ facebook.com เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เวลาเราตั้งชื่อห้ามเว้นวรรคนะครับ ในส่วนนี้นะครับ จากนั้นเราคลิกแก้ไขครับ หลังจากคลิกแก้ไขแล้วนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ตรงนี้ ชื่อผู้ใช้ครับ เขาจะบอกนะครับว่าสามารถ อะไรเนี่ย สามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้นะครับ ก็จะเขียนว่าอะไรนะครับ สามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้นะครับของคุณนะครับ ได้1ครั้งเท่านั้น และควรมีชื่อจริงของคุณอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องตั้งใจให้ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกเลยนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อของผมเลยนะครับ ซอง ELECTRONICS นะครับ SONG ซองนะครับ ELEC Elect TRO Tron NICS Tronic ซองนะครับ ผมนะครับ เป็นการสอนซ่อมนะครับ ผมใช้ชื่อว่าซอง Electronics เขาจะบอกว่าสามารถใช้ชื่อนี้ได้ ชื่อผู้ใช้นี้ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครใช้นะครับ เราต้องตรวจให้ดีนะครับ เพราะว่าครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ผมจะตรวจอีกครั้งนะครับ SONG song นะครับ ELEC elect นะครับ TRO TO NICS next song electronics อันนี้เราต้องตรวจหลาย ๆ ครั้งหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนได้อีกเลยนะครับ ต้องคิดให้ดีก่อนสำหรับชื่อผู้ใช้นี้นะครับ สามารถผู้ใช้ชื่อใช้นี้ได้ แสดงว่ายังไม่มีใครใช้ครับหลังจากผมตัดสินใจดีแล้ว ผมก็คลิกบันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ เสร็จแล้ว เพื่อความปลอดภัยของคุณ คุณต้องป้อนรหัสผ่านอีกครั้งเพื่อดำเนินการต่อครับ เราก็ป้อนรหัสของเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับ หลังจากเราการป้อนรหัสนะครับ เราก็ส่งเลยครับ ส่งเลยครับ เท่านี้ก็เป็นนั้นว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อเราก็ถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ www Facebook นะครับ .com นะครับ song electronics เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนได้อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคิดให้ดีนะครับ สำหรับบทนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ